ครับมื้อนี้ก็สวัสดีตอนหัวค่ำนะครับ สวัสดีท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ รวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ มาเว้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในกรณีของหนูนะครับ ที่มันเป็นหนูคอกเดียวกันนะครับ หรือว่าหนูพ่อแม่เดียวกันนะครับ เราจะสามารถเอามาผสมพันธุ์กันได้บ่นะครับ หรือเอามาขยายพันธุ์กันเองได้บ่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายคนหลายท่านนะครับ ที่ ได้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ในกรณีของ หนูคอกเดียวกันนะครับ ว่าจะเอามาผสมพันธุ์กันนะครับ มันจะมาผสมพันธุ์กันได้บ่นะครับเมื่อเขาผสมพันธุ์กันแล้วนะครับผลลัพธ์ของมันสิเป็นจังไดนะครับ เลือดมันสิฉีดบ่นะครับ หนูมันสิโตใหญ่หรือว่าโตอ้วนท้วนสมบูรณ์บ่นะครับในกรณีของหนูที่ มันได้ลูกแล้วนะครับ ที่มันออกลูกมา มันจะแค่แกรน หรือว่าตัวน้อยบ่สมบูรณ์ บ่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มันก็จะเป็น ความสงสัยหรือว่าเป็นความกังวลของเฮานะครับ ที่บางท่าน บางคนอาจจะได้ข้อมูลมาในหลายแหล่งหลาย กรณีนะครับแต่ว่าหนูนะครับถ้าเว้ากันจริง ๆ แล้วนะครับ การขยายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นสัตว์ที่มันอยู่ตามธรรมชาตินะครับ มันก็จะ มีตัวหนึ่งแล้วก็สิเป็น2เป็น3เป็น5เป็น10เป็นร้อยเป็นพันตัวนะครับมันก็จะเริ่มต้นจากหนูที่มีตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความหมายของหนูที่มีตัวเดียวที่ผมหมายถึงนะครับก็หมายถึงว่าในตามธรรมชาตินะครับ หนูพ่อแม่เดียวกันลูกออกมามันก็ผสมพันธุ์กัน มันก็จะเฮ็ดวนเวียนอยู่จังซี่นะครับในธรรมชาติ ในความเป็นจริงของสัตว์ในตามธรรมชาตินะครับ มันก็บ่ได้เลือกนะครับว่าพ่อแม่เดียวกันสิบ่ผสมพันธุ์กัน มันก็บ่ได้เลือกจังสั้นนะครับแต่ว่าถามว่ามันมีผลบ่นะครับ สำหรับการเจริญเติบโตนะครับ มันอาจจะมีผลนะครับ แต่ว่ามันอาจจะบ่แม่นทั้งหมดนะครับ ซึ่งหนูใหญ่บ่ใหญ่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำอากาศอาหารนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับ สภาพแวดล้อม ตามที่เฮาเลี้ยงนะครับบ่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมภายในภายนอกนะครับ ภายในก็หมายถึงว่าพวกน้ำพวกอาหารนะครับ หรือว่าพวกคอกนะครับ มันสะอาดบ่นะครับ อาหาร มีโปรตีนบ่นะครับบ่แม่นว่าเฮาให้แต่ข้าวเปลือกนะครับเฮาก็ให้อาหารสำเร็จรูปนะครับ ที่มันมีโปรตีน สูงแน่จักหน้อยนะครับ ผสมกับข้าวก็ได้อย่างเงี้ยนะครับสลับเวียน ให้กินนะครับ เพราะว่าถ้าให้กินแต่หัวอาหาร สำเร็จรูปนะครับ มันก็จะอ้วนแล้วไขมันก็หลายผสมอาจจะติดยากอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับที่ ผมเลี้ยงมานะครับ ถามว่าในช่วงที่เลี้ยงนะครับผมหนูของผมนะครับมันอาจจะบ่หลายมี 7-8 ตัวจังซี่นะครับอาจจะเป็นตัวผู้ตัวหนึ่ง2ตัวตัวเมีย 3-4 ตัวจังซี่นะครับ เมื่อหนูมันออกมามันอาจจะออกมาบ่พร้อมกันนะครับผมก็จะจับหนูคอกเดียวกันนะครับตัวผู้กับตัวเมียนะครับมาผสมพันธุ์กันไว้นะครับ เมื่อหนูมันออกมาแล้วนะครับมันได้หนูหลายในระดับหนึ่งแล้วนะผมก็จะเริ่มเอาหนูคนละคอกนะครับคนละคอกหมายถึงว่าเอาตัวเมียคอกหนึ่งตัวผู้คอกหนึ่งนะครับมาผสมกันนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับถ้าเขาจะเอาขยายพันธุ์กันเองนะครับผมก็จะเอาหนูคนละเดือนนะครับคนละเดือนหมายถึงว่าอาจจะเอาตัวผู้3เดือน หนูตัวแม่2เดือนมาผสมกันนะครับซึ่งมันก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มันเป็นญาติที่มันห่างกันค่อนข้างที่จะหลายนะครับเพราะว่าเขาก็เริ่มต้นจากที่เขาเอาหนูคอกเดียวกันผสมกันแล้วก็มาเอาหนูคนละคอกมาผสมกันแล้วก็จะมาเอาหนูคนละเดือนผสมกัน ซึ่งมันก็จะเฮ็ดให้หนู มันก็จะ ห่างนะครับหมายถึงว่าเครือญาติมันอาจจะห่างออกไปแต่ว่ายังเป็นเครือญาติเดียวกันแต่ว่าอาจจะห่างๆกันนะครับอันนี้คือวิธีการเฮ็ดหนูนะครับ ถ้าท่านใดบ่อยากซื้อหนูถ้าอยากเอาหนูของเจ้าของขยายกันเองแล้วก็อยากให้หนู มันเจริญเติบโตได้ดีหรือว่ามันก็ใหญ่ไปตาม อายุตามโครงสร้างมันนะครับ มันก็จะบ่ได้น้อยเกินไปแล้วก็จะบ่ได้ใหญ่เกินไปบางครั้งเราก็อาจจะมีอาหาร ที่ดีน้ำที่สะอาดบ่อที่สะอาดนะครับมันก็จะเพิ่มการ เจริญเติบโตหรือว่าเพิ่มการให้หนูกินอาหารได้ดีนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นสมมุติว่าถ้าบ่อหนูมันบ่สะอาดนะครับมันก็จะเกิดแก๊สนะครับเกิดแก๊สน้ำบ่สะอาดมันก็จะเฮ็ดให้หนู ป่วย เป็นไข้เป็นหวัดทำให้ร่างกายบ่สมบูรณ์บ่แข็งแรง บ่สามารถกินอาหารได้เท่าที่ควรนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้หนูเฮาเจริญเติบโตช้าหรือว่าอาจจะบ่เจริญเติบโตในอายุของแต่ละ เดือนของหนูที่ควรที่จะเจริญตามวัยตามอายุของมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการผสมพันธุ์ที่เฮาเอา หนูคอกเดียวกันหรือว่าหนูพ่อแม่เดียวกันมาผสมพันธุ์มันก็จะมีวิธีเฮ็ดอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งสิ่งที่ผมเว้ามานี่ผมก็จะเฮ็ดตั้งแต่ผมเริ่มต้นเลี้ยงมาณปัจจุบันผมก็ยังเฮ็ดอยู่นะครับ เพราะว่าหนูผมก็จะบ่ได้ซื้อมาจากหม่องอื่นผมก็จะเอาหนูของผมขยายพันธุ์กันเองแต่ว่ามันอาจจะมีวิธีขยายพันธุ์ ซึ่งที่ขยายพันธุ์ของผมก็จะเว้าไปแล้ว1 2 3เฮ็ดจังใดนะครับหนูมันก็จะใหญ่เป็นปกตินะครับบ่ได้ตัวน้อยเกินไป แล้วก็บ่ได้โตใหญ่แบบเกินไป ซึ่งถ้าอยากให้หนูโตใหญ่ เฮาก็จะต้องมี 3 อย่างที่เฮาต้องเบิ่งนะครับ ก็คือน้ำ อาหาร แล้วก็อากาศนะครับ อากาศหมายถึงว่าอากาศภายในบ่อนะครับ อย่าให้มันสกปรกนะครับ ถ้าคอกมันสกปรกก็ทำความสะอาด อย่าให้มันเกิดแก๊สนะครับ ถ้าเกิดแก๊สอาจจะทำให้หนูมันเป็นไข้นะครับ มันป่วย มันกินอาหารได้บ่ดี อันนั้นก็จะเป็นวิธีการถ้าอยากให้หนูใหญ่ บ่แม่นว่าไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหญ่มาเลี้ยงหนูก็สิใหญ่นะครับ บางเทื่อมันอาจจะขึ้นอยู่กับวิธีการที่เฮาเลี้ยงนำนะครับ อันนี้ก็จะเว้าสู่กันฟัง หนูนะครับ ผมก็จะขอเว้าอีกนิดนึงนะครับ หนูนะครับ ทุกหม่องทุกพื้นที่สามารถใหญ่ได้เบิดนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการแล้วก็การเลี้ยงของเฮานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นครับ สำหรับการเลี้ยงหนูของเฮาเนาะ พ่อแม่พันธุ์ใหญ่ก็มีส่วนคือกันนะครับ แต่ว่าอาจจะบ่แม่นทั้งหมด คือผมเว้าไปแล้วนะครับ การเฮ็ดให้หนูใหญ่มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง เป็นพวกน้ำนะครับ สะอาด อาหารก็มีโปรตีนนะครับ แล้วก็บ่ออย่าให้มันสกปรกนะครับ มันก็มีบ่หลายนะครับ ก็มีแค่นั้นนะครับ สำหรับการเลี้ยงหนูให้หนูใหญ่ตามอายุตามโครงสร้างนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังศึกษาหาข้อมูลนะครับ ในข้อมูลมันก็จะมีหลายแหล่งหลายที่ไปที่มานะครับ สิ่งใดที่ผมเว้าไปแล้วนะครับ ถ้าฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็นำไปคิดแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็นำไปต่อยอดในสิ่งที่ท่านเฮ็ดนะครับ สิ่งใดนะครับที่ผมเว้าไปแล้วนะครับ มันบ่มีประโยชน์ มันบ่มีสาระก็เอาถิ่มไปนะครับ เก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์มีสาระไปปรับใช้นะครับ ในฟาร์มของท่านหรือว่าในธุรกิจของท่านที่ท่านดำเนินไปนะครับ อันนี้ก็จะขอเว้าสู่กันฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังหาข้อมูลนะครับ หรืออาจจะอยากเลี้ยงนะครับ ศึกษาอยู่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ หนูนะครับ ก็คือการทำความสะอาดน้ำ อาหาร อากาศนะครับ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้หนูใหญ่ได้นะครับ อันนี้ก็ขอเว้าสู่กันฟังเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ